ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดยปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
ช็อปปลอดภัยกับบัตรที่คุณ control ได้ บัตร Be First Digital ธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Delivery นะคะ ในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 6 ตุลาคม 2565 ค่ะ ค่ำคืนวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
ในที่สุดนะครับเรื่องที่หลายคนติดตามกันมาเมื่อวานนี้นะครับผลการประชุม OPEC Plus ก็ออกมาแล้วเรื่องของการลดกำลังการผลิตน้ำมันนะครับซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าที่คาดการกันไว้ก็เป็นเหตุให้เรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยมีแนวโน้มในการปรับเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องเลย4วันติดต่อไปแล้วนะครับและจุดนี้เองก็ทำให้หุ้นในกลุ่มพลังงานบ้านเราคึกคักกันเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีการคาดหมายกันด้วยนะคะว่าในไตรมาส 4 ปีนี้เนี่ยนะคะ อาจจะเผชิญกับราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นสู่ระดับ 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวรอติดตามสถานการณ์ค่ะ เพราะว่าฤดูหนาวในยุโรปก็จะกำลังเข้ามาแล้ว
ครับ ใช่หน้าหนาวเข้ามาแล้วการใช้น้ำมันนะครับก๊าซเขาแพงแล้วพลังงานอย่างน้ำมันยังจะแพงอีกนะครับเป็นจุดที่ทำให้สหรัฐเองก็ไม่พอใจกับปัจจัยในจุดนี้เลยครับแต่ว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วนั่นก็คือไตรมาสที่3เศรษฐกิจของทางสหรัฐนะครับจากการคาดการณ์ของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Goldman Sachs นะครับเขาออกมาระบุว่าในช่วงไตรมาสที่3ภาพเศรษฐกิจทางสหรัฐนั้นน่าจะมีการขยายตัวได้ดีกว่าที่คาดการณ์กันไว้นะครับต้องไม่ลืมนะครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสที่3เนี่ยเป็นตัวเลขที่ทางธนาคารกลางสหรัฐนำมาใช้ประกอบการตัดสินใจดอกเบี้ยนโยบายต่างๆซึ่งตัวเลขที่ออกมาดีนะครับจึงเป็นเหตุให้คราวนั้นมีการเร่งรัดในการขึ้นดอกเบี้ยก่อนหน้านี้นั่นเองครับ Goldman Sachs นะครับได้ปรับเพิ่มคาดการณ์การเติบโตทาง GDP ของสหรัฐในช่วงไตรมาสที่ 3 ปีนี้นะครับขึ้น1ร้อยละ1นะครับสู่ระดับร้อยละ 1.9 จากคาดการณ์เดิมที่คาดไว้ร้อยละ 0.9 หลังจากที่การเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจหลายด้านดีเกินคาดไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงานเอกชนสหรัฐนะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าคาดในเดือนกันยายนก็คือ 208,000 ตำแหน่ง สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ 200,000 ตำแหน่งนะครับจากระดับ 185,000 ตำแหน่งในเดือนสิงหาคมขณะที่ตัวเลขขาดดุลการค้านะครับลดลงในเดือนสิงหาคมนะครับสหรัฐเนี่ยขาดดุลลดลงร้อยละ 4.3 สู่ระดับ 67,400 ล้านดอลลาร์ในเดือนสิงหาคมตัวเลขนี้เป็นตัวเลขต่ำที่สุดนะครับนับตั้งแต่พฤษภาคม 64 แล้วก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการไว้ที่ 67,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นการสะท้อนแหละครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีความแข็งแกร่งมากกว่าที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ครับ
ใน เรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจนะคะ ยิ่งเติบโตได้อย่างร้อนแรงมากเพียงใดก็อาจจะไปส่งผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นมีทิศทางของการขยับแข็งค่าขึ้นนะคะ
ครับ
ยิ่งตัวเลขเศรษฐกิจดีมากช่วงเวลานี้หลาย ๆ ฝ่ายค่อนข้างกังวลใจแล้วค่ะ เพราะว่าค่าเงินประเทศของตนเองนั้นอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะคะ
ครับ
ดังนั้นในช่วงที่ผ่านมาค่ะจึงมีหลากหลายประเทศนะคะ พยายามที่จะเข้าแทรกแซงค่าเงินของตนเองนะคะ โดยมีรายงานล่าสุดระบุบอกว่าทุนสำรองระหว่างประเทศ มีการปรับตัวลดลงทั่วโลกเนี่ยนะคะ ลดลงไปแล้วกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์ ลดลงมาสู่ระดับ 12 ล้านล้านดอลลาร์นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นจำนวนที่หายไปจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว เช่นเดียวกันกับทางด้านของเกาหลีใต้ค่ะ ที่วันนี้เปิดเผยออกมานะคะ ระบุบอกว่าการแทรกแซงค่าเงินในช่วงที่ผ่านมาส่งผลทำให้ทุนสำรองระหว่างประเทศของเกาหลีใต้นั้น ปรับตัวลดลงอย่างหนักในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ โดยเป็นการปรับตัวลดลงนะคะ มากที่สุดในรอบ 14 ปีค่ะ หลังจากเกาหลีใต้ได้เทขายสกุลเงินดอลลาร์ชะลอการอ่อนค่าของสกุลเงินวอน ส่งผลทำให้ทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของเกาหลีใต้ณสิ้นเดือนกันยายนนั้นอยู่ที่ระดับ 4.1677 แสนล้านดอลลาร์ ลดลง 1.966 หมื่นล้านดอลลาร์ จากระดับของเดือนสิงหาคมนะคะ ถือเป็นการปรับตัวลดลงเป็นรายเดือนมากที่สุดตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2551 ค่ะ ซึ่งทุนสำรองต่างประเทศในช่วงเวลานั้นลดลงมากสูงถึง 2.742 หมื่นล้านดอลลาร์ ท่ามกลางวิกฤตการเงินโลก จากความกังวลเกี่ยวกับการคุมเข้มนโยบายกดดันเศรษฐกิจโลกให้ถดถอยนะคะ
เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการต่อสู้กับค่าเงินนะครับแต่ละประเทศก็มีแนวทางหลากหลายนะฮะบางส่วนอาจจะใช้อัตราดอกเบี้ยขณะที่เกาหลีใต้นะครับรวมถึงทางญี่ปุ่นใช้เรื่องแนวทางในการแทรกแซงค่าเงินนะครับก็อาจจะเป็นเหตุให้เรื่องของทุนสำรองได้รับผลกระทบกันไปบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาดูข้อมูลต่อมานะครับของทางเศรษฐกิจจีนกันบ้างนะครับมีรายงานว่าดีมาในการขนส่งสินค้าทางเรือช่วงไตรมาสที่ 4 นั้นมีการฟื้นตัวขึ้นมานี่เป็นสัญญาณที่บ่งชี้ชัดเจนนะครับถึงการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจของจีนหลังจากที่ก่อนหน้านี้นั้นต้องได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับจากมาตรการจำกัดพื้นที่ในการป้องกันปัญหาโควิดนั่นเองครับ บรรดาผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเดินเรือนะครับคาดการณ์ว่าความต้องการการขนส่งสินค้าโภคภัณฑ์ของจีนมีแนวโน้มฟื้นตัวได้ในไตรมาสที่ 4 ปีนี้ครับเนื่องจากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานการผลิตเหล็กในจีนปรับสูงขึ้นจีนเองก็เพิ่มการส่งออกผลิตภัณฑ์น้ำมันด้วยครับจีนก็ถือว่าเป็นผู้ซื้อสินค้าโภคภัณฑ์รายใหญ่อันดับหนึ่งของโลกนะครับมีการลดการนำเข้าพลังงานแล้วก็โลหะในช่วงครึ่งแรกของปีนี้เนื่องจากมาตรการควบคุมโควิดซึ่งก็ส่งผลกระทบนะครับต่อเศรษฐกิจภายในประเทศแม้ว่าจีนจะให้คำมั่นในการสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจผ่านการใช้มาตรการด้านการกระตุ้นต่างๆแหละครับ ขณะที่คุณเจมมาเชลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทเบิร์ชบัคนะครับซึ่งเป็นบริษัทเดินเรือของสิงคโปร์เขาเปิดเผยว่าการผลิตเหล็กของจีนเริ่มส่งสัญญาณฟื้นตัว ขณะที่แนวโน้มอุปสงค์สินค้านะครับที่ได้รับการหนุนนะครับจากมาตรการผ่อนคลายมาตรการโควิดก็ถือว่าเป็นจุดที่เติบโตชัดเจนในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์แหละครับ
จาก demand ความต้องการของการขนส่งทางเรือที่เพิ่มขึ้นก็ทำให้เราคาดหวังว่าเศรษฐกิจจีนนั้นจะกลับมาฟื้นตัวโดยไวในไม่ช้านี้นะคะ
ครับ
ไปติดตามกันบ้างค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงรอยต่อการเมืองของจีนค่ะ ซึ่งจะมีการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์นะคะในวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งก็มีการคาดหมายกันว่าถ้าคุณสีจิ้นผิงสามารถดำรงตำแหน่งได้ต่อเป็นสมัยที่ 3 อาจจะเพิ่มแรงกดดันในการรวมชาติกับไต้หวันมากยิ่งขึ้นแหละค่ะประเด็นดังกล่าวนะคะมีการเปิดเผยออกมาค่ะจากมุมมองของสำนักข่าวรอยเตอร์ที่รายงานนะคะถึงกรณีการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนที่มีการกำหนดเปิดฉากในวันที่ 16 ตุลาคมนี้เพื่อคัดเลือกคณะผู้นำใหม่ซึ่งทางด้านของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมีแนวโน้มที่จะขึ้นกลุ่มอำนาจบริหารต่อเป็นสมัยที่ 3โดยถือว่าเป็นการท้าทายธรรมเนียมปฏิบัติดั้งเดิมที่เคยบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญที่กำหนดนะคะว่าจะต้องดำรงตำแหน่งไม่เกิน 2 สมัยเท่านั้น ความเคลื่อนไหวดังกล่าวค่ะทำให้ทางด้านของนายชิวไทซานประธานคณะกรรมการกิจการจีนแผ่นดินใหญ่ของไต้หวันระบุบอกว่าจากการคาดการณ์ในลักษณะแบบนี้อาจจะส่งผลทำให้จีนมีแนวโน้มบีบบังคับและข่มขู่ไต้หวันเพิ่มขึ้นเพื่อบรรลุเป้าหมายในการรวมเกาะไต้หวันให้อยู่ภายใต้การควบคุมของจีนแผ่นดินใหญ่และค่ะซึ่งอาจจะเป็นการบีบบังคับและข่มขู่รวมถึงการใช้กลยุทธ์พื้นที่สีเทากฎหมายระหว่างประเทศในการแทรกแซงและขัดขวางปฏิสัมพันธ์ที่ไต้หวันมีต่อชาติพันธมิตรค่ะ
ครับเรื่องของไต้หวันเองถ้าเปรียบกับยุโรปเนี่ยยูเครนเป็นชนวนความขัดแย้งนะที่อาจจะเกิดขึ้นมาในเอเชียนะครับไต้หวันเองก็เป็นชนวนความขัดแย้งเหมือนกันที่หลายคนมองว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงเชิงภูมิรัฐศาสตร์นั่นเองนะครับเรื่องนี้ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทีเดียวครับกลับมาดูเศรษฐกิจของทางยุโรปกันบ้างนะครับอันนี้มองไปที่ประเทศอังกฤษครับหลังจากช่วงที่ผ่านมานะครับมีการเปลี่ยนทางผู้นำรัฐบาลคนใหม่นะฮะแล้วก็มีการออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาหลากหลายแม้ว่าบางส่วนจะมีการยกเลิกกันไปแต่ว่าตอนนี้เองนะครับจากปัจจัยเสี่ยงเชิงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับทำให้ทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ
Fitch Ratings ต้องมีการออกมาประกาศนะครับว่า อาจจะมีการปรับลดแนวโน้มเครดิตอังกฤษสู่ระดับเชิงลบได้หลังจากที่มีความเสี่ยงนะครับในการขาดดุลงบประมาณนั่นเองครับ Fitch Ratings นะครับปรับลดแนวโน้มความน่าเชื่อถือของอังกฤษลงสู่ระดับเชิงลบนะครับจากมีเสถียรภาพในวันพุธนะครับโดยระบุว่าแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหม่ของรัฐบาลมีความเสี่ยงที่ทำให้ตัวเลขการขาดดุลงบประมาณของอังกฤษปรับตัวสูงขึ้นแต่ยังคงอันดับความน่าเชื่อถือของอังกฤษไว้นะครับที่ระดับ AA ลบซึ่งเป็นอันดับสูงที่สุดในระดับที่ 4 นะครับแล้วก็ระบุถึงความเชื่อมโยงของ BOE กับอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศพร้อมทั้งระบุด้วยว่าการประกาศมาตรการกระตุ้นด้านการคลังครั้งใหญ่โดยไม่มีมาตรการใดๆชดเชยและไม่มีการประเมินผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจมหภาคและการคลังท่ามกลางแรงกดดันเงินเฟ้อที่สูงมากครับ ก่อนหน้านี้นะครับ Standard & Poor's หรือว่า S&P ได้มีการปรับลดแนวโน้มอันดับความน่าเชื่อถือที่ระดับ AA ของอังกฤษลงสู่เชิงลบนะครับจากมีเสถียรภาพเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา เนื่องจากวิตกว่าแผนการปรับลดภาษีครั้งใหญ่ของทางคุณลิซ ทรัสนะครับนายกรัฐมนตรีจะทำให้หนี้สินของอังกฤษเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับ
ในการยืนยันเดินหน้าแผนภาษีครั้งใหญ่นี้นะคะทำให้มีการจับตาว่าคุณลิส ทัสนั้นจะสามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษได้นานหรือไม่ด้วยนะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะกลับมามองหาโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐกันค่ะช่วงเวลานี้มันมีธีมการลงทุนอะไรที่น่าสนใจฝ่าภาวะความผันผวนของตลาดหุ้นไปได้ช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
มัดรวมกันเกี่ยวกับแอปพลิเคชันกู้เงินในระบบที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
แพทมีทริคนะคะที่จะทำให้เพื่อนๆฝากเงินเหมือนเดิมยังไงให้ได้ดอกเบี้ยมากกว่าเดิม
ใครที่กำลังประสบปัญหาแบบนี้นะคะ มหกรรมการไก่เกลี่ยหนี้ช่วยคุณได้ค่ะ
กินกำไรคำโตเข้าหุ้นต้นเทรนด์นะคะ
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย SME Plus Plus ให้ธุรกิจคุณง่ายกว่าที่เคยด้วยแพลตฟอร์มต่างๆจาก SCB SME
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะคุณผู้ชมคะมาในช่วงของ Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพนะคะมาวันนี้ค่ะหลายๆคนน่าจะมองหาโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะหลังจากที่เริ่มต้นไตรมาสที่ 4 เริ่มมีแรงฟื้นหรือว่ามีแรงซื้อคืนกลับมานะคะแต่โอกาสของการไปต่อและธีมการลงทุนที่น่าสนใจนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะไปพูดคุยกันนะคะกับคุณรัศรันธนภัยสารกิจผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายหลักทรัพย์ต่างประเทศและฟิวเจอร์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะสวัสดีค่ะคุณเอิร์ธค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
มาในช่วงของการเปิดประเดิมไตรมาสที่ 4 นะคะหลังจากที่เราเจอความผันผวนเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นในช่วงที่ผ่านมากดดันต่อทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนะคะมาเริ่มต้นไตรมาสที่ 4 ดูเหมือนจะสดใสเหมือนกันนะคะเราประเมินสถานการณ์การลงทุนยังไงบ้างคะ
ใช่ครับผมคิดว่าเปิดไตรมาส 4 มาเห็นภาพของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีการ rebound ขึ้นมาให้เราใจชื้นกันบ้างนะครับคุณแพนแต่ว่าถ้าเรามองย้อนไปในภาพไตรมาส 3เนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายไตรมาสหนึ่งเลยเพราะว่าตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยก็มีการปรับตัวย่อลงมานะครับทีนี้ประเด็นในช่วงไตรมาส 4 ปีนี้ครับผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องจับตาเนี่ยผมว่าตลาดเองเนี่ยรับรู้อยู่แล้วนะครับเรื่องของประเด็นเรื่องเงินเฟ้อเรื่องของการที่ธนาคารกลางสหรัฐเองเนี่ยจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นนะครับแต่สิ่งที่จะตามมาก็คือว่าเรื่องของกำไรของบริษัทจดทะเบียนในดัชนี S&P 500 อะครับหรือว่าเป็นบริษัทหลักๆที่อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยนะครับจริงๆทางพันธมิตรทางด้านวิจัยของหลักทรัพย์บัวหลวงเราเนี่ยทาง Morgan Stanley เองเนี่ยเขาก็มีการประมาณกันนะครับว่า กำไรของบริษัทจดทะเบียนในดัชนี S&P 500 เนี่ยถ้าดูจากเส้นสีเหลืองในกราฟเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้เป็น indicator เป็น leading นะครับเป็นดัชนีที่ชี้นำว่าดูแล้วเนี่ยมีทิศทางที่จะในไตรมาส 4 เนี่ยบริษัทจดทะเบียนนี่มีโอกาสที่กำไรเนี่ยหักหัวลงได้เหมือนกันจริงผมว่าประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจคือว่าด้วยความที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันแข็งค่าขึ้นเนี่ยครับประเด็นตรงนี้มันก็ส่งผลให้บริษัทจดทะเบียนหลายๆบริษัทเองเนี่ยที่เขามีรายได้ที่จากนอกประเทศเนี่ยครับตรงนี้ก็ส่งผลให้กำไรของเขาเองเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้นะครับยังไม่รวมสถานการณ์ที่เป็นเรื่องของประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับเรื่องของเศรษฐกิจที่มีการชะลอตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมของตลาดหุ้นสหรัฐเองในไตรมาส 4เนี่ยผมคิดว่ายังเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายอยู่ครับคุณแพรแล้วก็ผมคิดว่าในแง่ของการลงทุนเองเนี่ยเราอาจจะต้องมีการกำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนที่ ละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นครับคุณแพนครับ
ค่ะฟังดูแล้วเนี่ยนะคะเชื่อว่านักลงทุนส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะคุ้นเคยกับปัจจัยเสี่ยงนี้ดีนะคะดอกเบี้ยเริ่มแพงนะคะเงินเฟ้อก็ยังมีการทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะแต่หลายๆคนเนี่ยก็ยังมองหาโอกาสในการลงทุนค่ะดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้คุณเอิร์ธจะแนะนำธีมการลงทุนที่น่าสนใจวางแผนการลงทุนฝ่าความผันผวนเหล่านี้ไปได้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับผมคิดว่าจริงๆในเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศเองเนี่ย ถ้าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับผมว่าหลายคนหลายท่านนักลงทุนไทยที่เป็นลงทุนต่างประเทศเนี่ยแม้ว่าจะมีการขาดทุนหรือว่าพอร์ตอาจจะมีการปรับตัวลดลงบ้างในช่วงปีนี้นะครับหลังจากที่ขึ้นต่อเนื่องมาหลายปีนะครับผมว่าก็อย่าเพิ่งถอดใจนะเพราะอย่างน้อยจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของผลตอบแทนจากการลงทุนด้วยค่าเงินเนี่ยครับเพราะค่าเงินบาทเราอ่อนค่าเทียบกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ยังได้กำไรจากอัตราค่าเงินตรงนี้มาโปะได้แล้วผมว่าในภาพของครึ่งปีหลังโทษนะในภาพของไตรมาส 4จนถึงปีหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีแนวโน้มที่อาจจะค่อยๆที่จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นณตอนนี้ถ้าอยากจะลงทุนเนี่ยทางทีมหลักทรัพย์บัวหลวงเรา BS Global Investing เราเนี่ยก็มีธีมการลงทุนที่ผมว่าจะมาฝ่าช่วง วิกฤตที่เป็นดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับช่วงของเงินเฟ้อพุ่งเนี่ยก็คือธีมที่เขาชื่อว่าแฟง 2.0 ครับคุณแพนก่อนหน้านี้เรามีธีมแฟง
ค่ะ
1.0 ใช่ไหมครับก็เป็น Facebook เนี่ย Meta เนี่ยนะครับ Amazon Apple Netflix Google ซึ่งตอนนี้ปีนี้ทำผลตอบแทนได้ไม่ค่อยดีนักนะครับแต่ว่า FANG 2.0 เนี่ยครับเขาบอกว่า F ตัวแรกเนี่ยก็มาจาก Fuel ก็คือเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพลังงานและเชื้อเพลิงนะครับ A
ค่ะ
นะครับก็คือตัวของ Aerospace ก็คือเรื่องของอากาศยานการป้องกันประเทศนะครับ A ตัวที่ 2 คือ Agriculture หรือธีมพวกสินค้าเกษตรและอาหารนะครับตัวของ N ก็คือ Nuclear Renewable นะครับพวกพลังงาน นิวเคลียร์เรื่องของพลังงานหมุนเวียนนะครับแล้วก็ตัว G เองเนี่ยก็คือเป็น Gold แล้วก็ Metal ก็คือพวกโลหะและธาตุต่างๆธีมต่างๆเหล่านี้เป็นธีมที่น่าจะ outperform นะครับตลาดได้ในช่วงไตรมาส 4 ที่มีความผันผวนสูงนี้นะครับซึ่งวิธีการในการลงทุนเนี่ยครับจริงทางทีมเราเนี่ยก็เพิ่งได้มีการออกรายงานลงรายละเอียดในเรื่องของธีม FANG 2.0 ไปนะครับซึ่งถ้าทางลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงก็สามารถที่จะลองไปดูในรายงานนี้ได้แต่ว่าผมนำมาเล่าให้ฟังกระชับกระชับแล้วกันครับคุณแผนครับว่าก็จะเห็นว่ามี ETF ที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับ อยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับอย่างธีมแรกเรื่องของพลังงานก็จะมี ETF ที่ชื่อว่า XLE นะครับก็จะลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานที่อยู่ในดัชนี S&P 500 ซึ่งหุ้นต่างๆเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะ outperform ตลาดได้ หรืออย่าง ETF ตัวที่ 2 ที่อิงกับธีมเรื่องของ Aerospace กับ Defense ก็จะ ETF ที่ชื่อว่า ITA ครับคุณแผนตัวที่ 3 ก็ MOO ตัวนี้ก็อิงกับตัวธีมเรื่องของเกษตรสินค้าเกษตรนะครับหรือธีมที่4นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ลงทุนในสินทรัพย์เหมืองแร่ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนิวเคลียร์ต่างๆ ก็ ETF ที่ชื่อว่า URA นะครับหรือว่าอย่างตัวสุดท้ายเองที่หยิบมาวันนี้ก็คือ XME ตัวนี้ก็เป็น ETF ที่ลงทุนในบริษัทที่ขุดเหมืองที่เกี่ยวกับพวก commodities นะครับพวกที่เกี่ยวกับแร่ต่างๆ ซึ่ง ถ้าเราไปดูผลตอบแทนเนี่ยครับคุณแพนก็จะเห็นว่าเส้นสีแดงเนี่ยครับผลตอบแทนของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ FANG 2.0 เนี่ยเมื่อเทียบจากต้นปีจะเห็นเลยนะครับคุณแพนว่าปรับตัวลงน้อยกว่าตลาดพอสมควรเลยเพราะว่าจากต้นปีเนี่ยผลตอบแทนติดลบอยู่เพียงแค่ 2-3% เท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเทียบกับดัชนี S&P 500 เนี่ยลงมา 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ FANG 1.0 เนี่ยที่เรารู้จักกันพวกเทคโนโลยีเนี่ยลงมาถึง 30%เพราะฉะนั้นเราก็ยังมองว่าด้วยความที่เฟดเองยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อในไตรมาส 4 นี้เนี่ยหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเป็นกลุ่ม defensive หรือเป็นกลุ่มธีมที่ผมว่าน่าสนใจที่น่าจะทำให้ในแง่ของการลงทุนเองเนี่ยปรับนักลงทุนที่ลงเข้าลงทุนเองเนี่ยน่าจะสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดได้นะครับคุณแพนครับ
ค่ะก็ถือว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยนะคะสามารถไปจัดสรรปันพอร์ตกันได้นะคะในช่วงเวลานี้ส่วนใครที่บอกโอ้โหเมื่อสักครู่นี้ดูแฟง 1.0 เนี่ยนะคะติดลบไป 30% เศษๆบางคนบอกว่าเป็นสายชอบสะสมของดีราคาถูกนะคะมันเป็นจังหวะด้วยไหมคะคุณเอิร์ธมองยังไงคะ
ครับ ผมว่าจริงๆแล้วมีหุ้นหลายตัวนะครับที่เราเห็นว่าเป็นหุ้นที่เป็น deep value นะเหมือนที่เราได้เคยจัดสัมมนากับทางคุณแพนไปนะครับว่าพูดถึงหุ้น deep value ที่ผมว่าน่าจะมีธีมการลงทุนที่น่าสนใจแล้วก็ดูแล้วอาจจะเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนในระยะยาวซึ่งผมอยากให้ดูภาพนี้ครับคุณแพนว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าช่วงนี้เรายังมองว่าตลาดยังมีdownside อาจจะผันผวนสูงอยู่นะครับแต่ว่าถ้าย้อนไปดูสถิติในอดีตเองเนี่ยจะเห็นว่า หลังจาก midterm election หรือว่าการเลือกตั้งกลางเทอมนะครับของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยครับสถิติในอดีตเนี่ยครับเกือบ100 ปีเนี่ยพบว่าตลาดหุ้นสหรัฐหรือว่าดัชนี S&P 500 เนี่ยมักจะปรับตัวขึ้น 12 เดือนให้หลัง นะครับหลังจากที่มีการเลือกตั้ง
ค่ะ
midterm election หรือเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐในช่วงเดือนพฤศจิกาเพราะฉะนั้นแปลว่าในช่วงเดือนธันวามกราปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่ตลาดหุ้นเองน่าจะกลับมาเป็นขาขึ้นได้เมื่อเทียบกับสถิติในอดีตซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมก็ต้องเรียนว่าจังหวะนี้อาจจะเป็นจังหวะที่นักลงทุนระยะยาวที่สนใจในหุ้นที่มี valuation หุ้นพื้นฐานดีแล้วก็ มีแนวโน้มที่ผมคิดว่ากลับมาเติบโตได้ในระยะยาวเองเนี่ยบริษัทขนาดใหญ่อย่าง Meta หรือ Facebook บริษัทอย่าง Google นะครับบริษัทอย่าง Visa Walt Disney Berkshire Hathaway อย่างที่อยู่ในตารางเนี่ยครับที่ผมหยิบสไลด์มาให้ดูเนี่ยนะครับก็คือเป็นเกณฑ์ที่ผมหยิบทางทีมเราคัดมาว่า PE 12 เดือนข้างหน้าเนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีนะครับมีราคาเป้าหมายที่เก็บโดย Bloomberg Consensus เองเนี่ยเมื่อเทียบกับราคาปิดล่าสุดเนี่ยโดยมี upside มากกว่า 20% แล้วก็มองในแง่ของ earnings growth นะครับหรือว่าอัตรากำไรในระยะ 3 ปีข้างหน้าเนี่ยเกิน 10% หุ้นต่างๆเหล่านี้เป็นหุ้นที่เรามองว่าเป็นหุ้น deep value แล้วก็มีโอกาสที่ราคาเองเนี่ยอาจจะกลับมาฟื้นได้นะครับในช่วงที่ตลาด กลับมามีโมเมนตัมที่ดีขึ้นอาจจะเป็นช่วงเดือนธันวาไปจนถึงช่วงต้นปีหน้าครับคุณแบมเพราะฉะนั้นในแง่ของนักลงทุนระยะยาวเองผมก็คิดว่าช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะของการทยอยสะสมในหุ้นต่างๆเหล่านี้ได้ครับ
ค่ะก็เป็นการมองหาจังหวะที่ดีนะคะในการสลับจัดพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ประเมินสถานการณ์วางพอร์ตการลงทุนในระยะสั้นกลางยาวให้กับนักลงทุนด้วยนะคะถ้าหากว่าท่านใดเนี่ยอยากจะได้ข้อมูลที่มากกว่านี้หรือว่าลึกกว่านี้นะคะสามารถไปปรึกษาที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับคุณแพนครับยินดีเลยครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเอิร์ธมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
นะคะคุณผู้ชมคะจะได้เห็นนะคะโอกาสของการลงทุนนะคะในหุ้นถ้าหากว่าพูดง่ายๆเลยนะคะเป็นหุ้นในกลุ่มโกรทที่ก่อนหน้านี้เคยได้รับความนิยมนะคะแต่ว่ามาณปัจจุบันเนี่ยราคาอาจจะปรับตัวลงมาค่อนข้างต่ำใครที่อยากจะลงทุนเป็นเมกะเทรนด์ก็สามารถที่จะค่อยๆทยอยสะสมในกลุ่มฟาง 1.0 ได้นะคะหรือถ้าหากว่าใครอยากจะสู้ศึกกับดอกเบี้ยแพงนะคะเงินเฟ้อก็กำลังพุ่งด้วยนะคะก็สามารถเลือกฟาง 2.0 ได้นะคะลองไปปรึกษาเพิ่มเติมกันได้ค่ะที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเติมเต็มความรู้ด้านการลงทุนกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆ แค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับช่วงนี้มีเรื่องราวของธนาคารพาณิชย์ที่พยายามในการออก
ค่ะ
product สินเชื่อนะครับเพื่อช่วยเหลือบรรดาผู้ประกอบการที่ตอนนี้ต้องมีการปรับตัวอย่างหนักเลยนะครับในการรับกับเทรนด์ธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับล่าสุดนี้เองนะครับธนาคารไทยพาณิชย์ก็เตรียมความพร้อมให้กับบรรดาผู้ประกอบการนะครับด้วยการส่งสินเชื่อฟื้นฟูเพื่อการปรับตัวหนุนผู้ประกอบการนะครับในการอัปเกรดธุรกิจรับเมกะเทรนด์ครับ
อ่าใช่ค่ะ
คุณกฤษจันทโนทกนะครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนเปิดเผยว่าตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์สินเชื่อฟื้นฟูโดยเพิ่มประเภทสินเชื่อฟื้นฟูเพื่อการปรับตัวเพื่อเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการในการปรับธุรกิจและส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันในระยะต่อไปธนาคารไทยพาณิชย์นะครับในฐานะสถาบันการเงินในกลุ่ม SCBX ที่มุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีควบคู่ไปกับภารกิจ 2050 Net Zero สนับสนุนให้ภาคธุรกิจหยุดยั้งการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทุกรูปแบบจึงพร้อมขานรับแนวทางดังกล่าวนะครับธนาคารมีการจัดเตรียมวงเงินสินเชื่อฟื้นฟูเพื่อการปรับตัวภายใต้พรกสินเชื่อฟื้นฟูสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจใน 3 กลุ่มด้วยกัน ประกอบไปด้วย 1. นะครับกระแสดิจิทัลเทคโนโลยี 2. การดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและ 3. นวัตกรรมแห่งโลกอนาคตด้วยวงเงินสินเชื่อต่อรายสูงสุดไม่เกิน150ล้านบาทรวมวงเงินซอฟท์โลนและสินเชื่อฟื้นฟูทั้งหมดนะครับระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุด10ปีอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 2% ต่อปีในช่วง 2 ปีแรกของสัญญาพร้อมได้รับการยกเว้นดอกเบี้ยช่วง 6 เดือนแรกจากการสนับสนุนของกระทรวงการคลังอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยไม่เกิน 5% ต่อปีในช่วง 5 ปีแรกของสัญญาใช้หลักประกันเป็นอสังหาริมทรัพย์เงินฝากการค้ำประกันจากบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.ประกอบการขอวงเงินสินเชื่อได้แหละครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสมัครสินเชื่อฟื้นฟูเพื่อการปรับตัวภายใต้พรกสินเชื่อฟื้นฟูของธนาคารแห่งประเทศไทย Transformation Loan นะครับตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน ถึง 9 เมษายนปีหน้าที่สาขาธนาคารไทยพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ผู้จัดการธุรกิจสัมพันธ์ที่ดูแลท่านหรือว่า SCB Business Call Center โทร 02 722 2222 ครับ สำหรับโครงการสินเชื่อฟื้นฟูหรือว่าซอฟท์โลนภายใต้วงเงิน 250,000 ล้านบาทของธนาคารแห่งประเทศไทยนั้น ธนาคารไทยพาณิชย์ก็มีการรายงานต่อแบงก์ชาตินะครับข้อมูลณวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ว่ามีผู้ประกอบการทุกประเภท ยื่นขอสินเชื่อรวมแล้วทั้งสิ้น 7,851 ราย คิดเป็นวงเงินรวมนะครับ 23,249 ล้านบาทครับ
ใครที่อยู่ใน 3 ธุรกิจนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือแม้กระทั่งนวัตกรรมที่รองรับโลกอนาคต ก็สามารถติดต่อไปขอรับสินเชื่อเพื่อเพิ่มศักยภาพทางด้านธุรกิจกันได้เลยนะคะที่ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
ครับ
ไปติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันบ้างนะคะ ช่วงที่ผ่านมาฝนตกหนักหลายพื้นที่ แล้วก็ทำให้หลาย ๆ พื้นที่นั้นประสบกับปัญหาน้ำท่วมทำให้ภาคธุรกิจนั้นอาจจะติดขัดนะคะ ล่าสุดจำเป็นที่จะต้องมีการขอสภาพคล่องหรือว่าขอสินเชื่อเพิ่มเติม ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องเข้าถึงข้อมูลนี้แหละค่ะเครดิตบูโรนะคะ ล่าสุดทางด้านของเครดิตบูโรก็เลยเปิดโอกาสค่ะ ให้ผู้ประสบอุทกภัยนั้น สามารถตรวจเครดิตบูโรฟรีถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ค่ะ คุณภูมิศักดิ์อรัญญาเกษมสุขรองปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัด หรือเครดิตบูโรเปิดเผยว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่และได้สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชน ดังนั้นเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและสอดรับกับมาตรการรองรับช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยแก่ลูกหนี้ ซึ่งจะต้องใช้ข้อมูลนะคะในการยื่นขอสินเชื่อกับสถาบันการเงิน ดังนั้นค่ะเครดิตบูโรจึงขอมอบสิทธิสำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัย ตรวจเครดิตบูโรฟรีณศูนย์ตรวจเครดิตบูโรทุกแห่ง เฉพาะรายงานข้อมูลเครดิตบุคคลธรรมดา สามารถยื่นขอตรวจได้โดยตัวเองเท่านั้นนะคะ โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนของตนเอง ยื่นแก่เจ้าหน้าที่บริเวณเคาน์เตอร์ได้ ที่ศูนย์ตรวจเครดิตบูโรทุกแห่ง และรอรับรายงานได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้ตุลาคม 2565 แล้วค่ะ โดยระบุนะคะว่าความสำคัญของการตรวจข้อมูลเครดิตบูโรในสถานการณ์เช่นนี้ เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนขอสินเชื่อ ว่าข้อมูลการรับสินเชื่อในช่วงที่ผ่านมาของเรานั้น ถูกต้องหรือไม่ แล้วเรานะคะผิดนัดชำระหนี้ในช่วงที่ผ่านมาบ้างหรือเปล่านะคะ จะได้สามารถยื่นขอสินเชื่อได้อย่างสบายใจค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าเครดิตบูโรนะครับเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากๆในการตรวจสอบตัวเราเองก่อนนะก่อนที่จะไปยื่นสินเชื่อเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราเตรียมเอกสารกันไปนะครับแต่ว่าข้อมูลของเราปรากฏว่าเคยมีการติดหนี้แต่ไม่ชำระ
ใช่ค่ะ อืม
หรือว่าชำระไม่ตรงเครดิตไม่ดีตรงนี้เองก็กลายเป็นว่าเราเตรียมเอกสารมาก็เสียเวลาเปล่าๆนะครับตรวจสอบตัวเองก่อนยื่นกู้จะดีกว่านั่นเองครับ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นการลดภาระให้สำหรับใครที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมในช่วงเวลานี้นะคะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้แหละค่ะ พรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใหม่ True A 5G มือถือสเปคเทพ พร้อมชมความบันเทิงระดับโลก ฟรี กล้องหน้าปัง 8 ล้านพิกเซล กล้องหลังคมชัด 3 เลนส์ ถ่ายรูปสวย จัดเต็มทุกมุมมอง